เอาทำไปทั้งสิ้น69 วินาทีครับ ถือว่า
นำไปก่อน
รอบนี้นครปฐมนำไป10 คะแนน
ในโจทย์ข้อที่ 2 นครปฐมเลือกป้ายไดกินเจอแมกนัมและยโสธรเลือกป้ายลอริเอะเจอน้องใหม่ในเพลงจี่หอยของพี่เสดิร์ดไปดูกันครับว่ายโสธรจะตีตื้นได้หรือเปล่าในข้อนี้
ลีลา ลีลาหน่อยโอ้ตายตายตายพร้อมนะครับเพื่อนนครปฐมอย่าตก
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจังว่า ถ้า ทั้งแถมร่วมกันบรรยากาศห้องนาในเวลา
หยุดแล้วต้องหยุด
เรียบร้อยหยุด
อ้าวน้องใหม่ช็อตไปซะดื้อๆครับเป็นเพราะอะไรล่ะครับเนี่ย
ลืมเป็นอะไรไป เป็นอะไรไปวะ
ตื่นวัวครับ
ตื่นวัว ทำไปทั้งสิ้นนะครับ18 วินาที เอาละแม็กนัมเลย
พี่กิ๊กฮะสำหรับแม็กนัมนี่ผมให้ขี่ควายธนูเลยได้ไหมฮะ
นี่เขาบอกเขามีลีลาเยอะ
เอาเชิญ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 
เยอะจริง <laughs> เยอะจริงเยอะจริง
แม็กนัมอย่าทำให้พี่เสียใจนะ
เอาคะแนนคืนมาให้ได้เอา พบกับจีหอยจากแม็กนัมเชิญ
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นละสร้างสรรค์กันจากว่าในเวลาว่างๆหาแกล้มห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมานั่งเล่นลมเย็นๆในพัดพาดเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่นาล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากพ่วงนั่นแหละโตการมันเป็นโตมานกัดกกเข่าในนามันเป็นโตมานกัดกกเข่าในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมาซอยกันกลับมากินหอยอาปี
ไปแล้ว เป็นไงเป็นไง เป็นไงเอ้ย
เสียหมดครับเสียหมด
อะไรเสียอะไรเสีย อะไรเสีย
เอวที่เสียครับ ไอ้ลำพังจริงๆผมอยากลงมาตั้งนานแล้วครับ
แมกนัมตีตื้นให้ยโสธรเป็น 10 คะแนนเท่ากัน ก็ต้องไปตัดสินในคนสุดท้ายแล้วล่ะครับ ฝั่งยโสธรส่งทีเด็ดครูจูนมาต่อสู้กับน้องบีมจากนครปฐมในเพลงบัวลอยของคาราบาว ทีมไหนจะคว้าชัยในข้อนี้ต้องไปลุ้นกันครับ
บัวลอยนะครู
กี่นาทีโอ้โหครูอะไรครู
ครูฟิตมากเลย
ครูจะทำอะไรนึกถึงน้ำในหูตัวเองหน่อยนะฮะ
เฮ้ย เอานั่งให้ดีๆบัวลอยนะครับจากครูจูน
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำหนึ่ง ถึงบัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มเดอเดอเดอ เดอเดอดาดา รูปร่างแม่ไม่โซภา
มีเสียงทิ้งท้ายด้วย
เสียงทิ้งท้าย
ใจร้ายมากเลย
โอ้
ได้ไปเท่าไหร่ได้ไปเท่าไหร่
ครูจูนทำไป41วินาทีครับ
ยโสธรทำเวลาได้ 41 วินาที โอ้ยถ้านครปฐมทำเวลาได้มากกว่า ก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ครับ
ขึ้นไหวป่ะลูกสปริงเยอะๆปึ้งขึ้นไปเลยนะ
มันดังฟี่อ่ะ
ไม่เป็นไรดังฟี่ช่างมัน ขึ้นได้ไหม
ลูกเอ้ย มา ขึ้นดีๆลูกเอ้ย
เด้งก่อนเด้ง
เด้ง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 
เฮ้ย
โอ้ย
โอเคนะลูก เกือบขึ้นไม่ได้
น้องบีมนครปฐมทำเอากองเชียร์เนี่ยโอ้ยเสียวไส้ครับ เกือบขึ้นวัวกระทิงไม่ได้แล้ว สู้ๆนะครับน้องบีม
ไปนะลูกนึกเนื้อเพลงบัวลอยไว้นะ พร้อมครับบัวลอย จากน้องบีมนครปฐมครับเชิญ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำหนึ่ง ถึงบัวลอย บัวลอยเขาเป็นชาย ตาใจ เจอ หนุ่มบางแคบ
มึนไหม
ค่อยๆลงค่อยๆลง
นิดหน่อยนะนิดหน่อย
ลงทั้งแท่ง
บีบทำดูเวลาดิอีกนิดเดียวเองอะ
แต่เก่งมากครับทำไป
โอ้โห 40 วินาที
แหมน่าเสียดายแทนนครปฐมนะครับ พลาดไปแค่1วินาทีเองครับ โอ้ยแต่อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปนะครับ ช่วงหน้าคนสุดท้ายทีเด็ดของ2จังหวัดมาชี้ชะตาของทีม
หนึ่งหนุ่มทางฝั่งผมและหนึ่งสาวทางด้านฝั่งของ
น้องปาล์มและน้องปุ๊บปั๊บ นำอยู่10 คะแนนจะมีผลหรือไม่มีหนังตัวอย่างให้ฟัง
ดนตรีมา
ดูคนสุดท้าย
แล้วฉันสำคัญแค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล แค่ไร มีโอกาสได้ยินในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ เมื่อเธอแม้เธอจะมองกัน ฉันไร ว่าเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอขาดหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
เป็นไง
โอ้โหเก่งทั้งคู่
เป็นไงเป็นไง
สูสีมาก
กลับมาสู่รายการนะ Kik Duu สงครามเพลงนะครับรอบนี้เป็นรอบประชันเสียงแล้ว
ใช่ครับใครเสียงดีกว่ากัน
นะ และคะแนนนำกันอยู่แค่10 คะแนนเท่านั้นเอง
ครับ
เดี๋ยวคุยกับตัวแทนจากทางจังหวัดก่อนนะฮะเป็นสวของยโสธรนะครับคุณยุทธนายุพฤทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ Kik Duu ครับ
ยังจำได้นะฮะยโสธรจะเอาไปทำอะไรครับถ้าไปถึง500,000ครับ
ถ้าได้รางวัลก็จะนำไปทำบุญบูรณะปฏิสังขรณ์วัดในเขตจังหวัดยโสธรครับ
นะฮะ
นะฮะเตรียมวัดไว้แล้วเลือกวัดไว้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เลือกวัดไว้แล้วนะฮะเลือกวัดไว้แล้วจองศาลาไว้พร้อมจะบ้าแล้ว ไปไหมลูกมามา
มาเลยน้องปาล์มมานี่ลูก
เลย เมื่อกี้ฟังเสียงตัวอย่างมันโอ้โหเสียงดีมากเลยเสียงดีมากเลย
เลือกเพลงอะไรมาครับ
หัวใจเรียกหาครับ
ของใครครับ
หัวใจเพียงหาของ
ของก๊อตจักรพันธ์ครับ
ทำไมเลือกเพลงนี้ลูก
มักครับ
ฮะมัก
มัก
มัก
เพิ่นมัก
วันนี้ให้พูดภาษาอีสานได้เลยอยากจะบอกอะไรกับชาวยโสธรบ้างไหม
ครับก็อันซอยเชียร์หมู่ผมเนี่ยด้วยครับครับขอบคุณครับ
เชียร์ซอยเชียร์
ไม่ใช่
กำลังบอกว่าซอยเชียร์ดีแล้วอย่าซอยเชียร์
ซอยคือช่วยซอยคือช่วย
ช่วยเชียร์
ช่วยเชียร์น้องด้วย
ช่วยเชียร์
ช่วยเชียร์
โอเคนะฮะหัวใจเพรียงหานะครับจากปาล์มยโสธรครับเชิญ
โอ้ โอ้ละนะ แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทุ่งกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจือยเจ้าแววยินมาแต่ไกล พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ไม่ว่าอยู่แห่งใด เสียงรีดริ่งมาเจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาวมองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหนใจของพี่แสนห่วงโอ้พวงดวงใจพี่เฝ้ารอซ้ำไว้ขอให้เจ้ารีบมา โอ้ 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 ละนะ พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ ขอบคุณครับ
อายุเท่าไหร่ลูกปีนี้
3
13
เดี๋ยวไปกินยาเบื่ออะไรมาหรือเปล่า อายุเท่าไหร่ลูก
13นี่ยังกับโค้ชเทนนิสเลยอ่ะครูจูน ครูก็บอกนี่หมายถึงอะไรหมายถึงอะไร
อันนี้อะไร
ตา
เออตา
ครูจูนคืออะไรให้ทำอะไร
ตาเขาทำไม
อ๋อเขาเป็นคนตาหวานต้องส่งสายตา
ให้ส่ง
อ๋อส่งสายตาหน่อยส่งสายตาหน่อย อ่ะพี่ชมก่อนเลยคนแรก
เป็นไงบ้างครับ
อึ้งทึ่งเสียว
เหรอ เนื่องจาก
ยังไงครับ
อึ้งที่เด็กอายุ 13 ร้องเพลงแล้วมีอารมณ์ แล้วยังมาอะไรนะ
มีอารมณ์อะไร
อารมณ์เพลง
มีอารมณ์เพลง
เขาทำให้เรานึกถึงจัสตินบีเบอร์ของยโสธร
ขนาดนั้น
หล่อด้วยเหรอหล่อ
หล่อด้วยร้องเพลงดีด้วยมีจริตมีเสน่ห์ในการที่จะส่งสายตาทุกอย่าง ก็ ถ้าจะให้คอมเมนต์ตรงๆก็ต้องบอกว่า ไม่มีที่ติ คุณแม่มาด้วยป่ะครับ
แม่มาไหม
ครับ
ไหนแม่อยู่ไหนนี่ไงแม่
เดี๋ยวผมจับเซ็นสัญญาเลยนะฮะ
แม่เคยขี่วัวกระทิงไหมฮะ ขี่แต่ควายเหรอเอ้า ควายเนี่ยจ้องหน้ากูมากเลย
คุณไก่
พี่เนี่ยไม่มีคำติ
อย่านอกเรื่องนะอย่านอกเรื่องนะอย่านะ
มีแต่คำชม ชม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 
อะไร เรียกพี่ทำไม
เปล่าชมน้อง คือ
เดี๋ยวนะอะไรอะไร
น้ำมันพลายค่ะ
อะไร
ไม่
กรรมการอะไรเนี่ย
คือดูไอ้เวียงหัวเนี่ยมันเวียนหัวแทนเขาเนี่ยแล้วเอามาดมหน่อยเขาหันมาเล่นหูเล่นตา
นั่น
กับพี่ตั๊กแกรู้หรือเปล่าว่าแกเล่นกับไฟ